นี่นะครับแฟนเพจฟ้าหลังฝนนะครับนะขนาดท่อสองนะครับนะไปไป
น้องเข็ม อันนี้อย่างนั้น
ฟ้าหลังฝนครับ นิ่มแท้ บ่เข่าคือเก่า ตุ้ม ไผ่สีทองนะครับขนาดท่อสองนะครับเอาไปแล้ว
ไปเอานี่นี่บักน้นไปเอานี่ เออนี่
สอซาเล้งนี่ก็ดูกันไปก่อนนะครับ โยกตัวตามลมไปเรื่อยๆนะครับสอซาเล้ง ไผ่สีทองครับพร้อมเข้าที่ ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสาม ขึ้นไปคือไผ่สีทอง ลำโตจังหวะแรกผ่านไปแล้วนะครับระบบข้อระบบยอดทำงานอยู่นะครับไผ่สีทอง สอซาเลี้ยงลงแล้วครับสองร้อยห้าสิบคะแนน
อ่าติดเรียบร้อยนะครับ
ไผ่สีทองครับ หมุนเป็นเข็มนาฬิกาครับตีวงแคบๆกับพ่อเบียกพ่อเบาครับเบิ่งกันไป นี่มีกระดาษเหลี่ยมของกองคาสโนวานี่รับประกันได้เงินสด แต่ว่าขันเงินเส้นดีเอาม้วนข้างสต็อกนะครับ
ของผมเส้นแต่ฤดูกาล
<laughs> ไปสีทองราคาสามสิบสี่สิบบ่พี่น้อง ฮะ โอ้สามสิบห้าสี่สิบห้า โอ้ยดูดนมบอลวดไปยังหรอราคาดิ หมุนเป็นเข็มนาฬิกาครับตีวงแคบๆนะครับจะย้อนโตไปเรื่อยนะครับ ไผ่สีทอง เมื่อสีวังลองเลื่อนน่องลองลองเลื่อนน่องไปอย่างเงี้ย ย้อนรอยถอยหลังตามลมไปเรื่อยๆนะครับไผ่สีทอง ลำดับก็ยังคงเส้นคงว่าต่อไปนะครับสำหรับมืออื่นจะไปซอยเสียได้น้ำเด้อพี่น้องเด้อพวกขาที่เลี้ยงงัวดอกจักมือ
โตซาลากแต่เว้นจนหอดคำมาท่านนั่นอยู่
พี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับกับซอยกันทำความสะอาดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แปดสิบผ่านไป
แปดสิบผ่านไปนะ
โตมันสิข้ามทีมเด้อ
ขาวอมดำนะครับ
โอ้ย
ย้อนรอยถอยหลังตามลมไปนะครับ ร้อยเก้าสิบก็ผ่าน
ล่างจนมือมัดบังให้โตสาม
โตซ่าหกห้าเจ็ดสิบแต่ว่ายังไม่เข้าฐานใช่ พูด
ก่อนจะมาเข่าฝ่าดำเป็นเส้นหัวโนนๆเด้อพี่น้อง
มือใกล้มัดบัง
สองร้อยห้าวิก็ผ่าน โยกตัวลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ สิบวิก็ผ่านแล้วไผ่สีทอง โยกตัวลดระดับลงมาครับสองร้อยยี่สิบเพิ่งผ่านครับไผ่สีทอง หัวโนโนสามหัวเรือเนี่ยไป โยกตัวลดระดับลงมานะครับเคลื่อนตัวลดระดับลงมาสามสิบก็ผ่านแล้วนะครับไผ่สีทอง รับไปแล้วตั้ง สี่สิบพอดีครับสองร้อยสี่สิบพอดี
สองร้อยสี่สิบนะครับไผ่สีทอง แอ๊ดเทวดานะครับ
โอ้ยมึงมาเที่ยถือบ้างเลยเนาะ
พร้อมเข้าที่ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
แอ๊ดเทวดา
ทีมงานแข่งเขาหั่งออกมาแล้ว
ให้ไปเบิดมันก็หัว
เหลืออยู่อยู่นะครับ
เป็นไงท่อง
เทวดาครับ
ติดเรียบร้อย
บ้านหัวเมือง
เบาปะ
เบานะครับลุ้นระดับเลย
เบารุ่นที่ระดับ
เบานะครับ
หางเขาใส่โทรศัพท์
หมุนเป็นเข็มนาฬิกานะครับ สีวงแคบ ย้อนร้อยถอยหลังมานี่เราพี่น้อง ลุ้นที่ระดับเลยนะครับแอปเทวดานะครับดันโตลงมาหลายขึ้นกัน เปลี่ยนโตลดระดับลงมานะครับ ลำดับขยับขึ้นขึ้นไปตั้งหัวเนี่ยเด้อดีแน่แต่ขยันที่ขยันวนนะครับ แอปเทวดา ไปพี่น้อง ห้าสิบก็ผ่าน ครับเบิ่งเลยนะครับ
นี่เดี๋ยวของไฟไอ้
เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันพี่น้องนั่นในฟ้าแจ้งแจ้งนะครับนั่น หกสิบก็ผ่าน ลงบ่งามนะครับแต่ว่าลงบ่เปลี่ยนนะครับเรียนโตไปเรื่อยนะครับ
อ่า
เออ
ผ่านทุกราคา
โอ้อากาศไปได้ดีแห้งครับตัวนี้ สองร้อยแปดสิบก็ผ่าน หวานเจี๊ยบอีกแล้ว <laughs> โอ้ออกมาจุดที่หาบังราคาสูงกว่าใหญ่เยอะเลย
แห้งล่างแห้งเบา
ลดระดับลงมาครับสามร้อยผ่านไป ลดระดับลงมาครับรอเวลาจริงครับ ต่ำลงมานิด สามร้อย สิบห้าครับ
สามร้อยสิบห้านะครับ
แอดเทวดาบวกเด่งนำไทย
แอ๊ดเทวดา
บวกเบนนำไทยบวกบักบ้าเมืองมหานะครับ